เฮ้ยใจเย็นลูกพี่ลูกพี่ใจเย็นลูกพี่ เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวได้รู้จักเดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวรู้จักไม่ต้องรีบร้อนรู้จักลิงก์เลยเดี๋ยวรู้จักลิงก์ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ The Legend of Zelda Breath of the Wild นะครับก็ถือจะเป็นเกมที่ปล่อยออกมานานแล้วมากๆนะครับประมาณ 6-7 ปีแล้วแหละแต่ผมก็ยังเล่นไม่จบสักทีนะครับเพราะว่า จริงๆก็ไม่ได้จับ Nintendo มานานมากแล้ว อยู่ดีก็นึกอยากจะเล่นขึ้นมาก็เลยมาเล่นนะครับตอนแรกผมค้างไว้ที่ ไอที่เมืองน้ำนะที่แบบว่าไอจัดการช้างยักษ์เนาะ ก็แล้วตอนนี้ก็ไปเป็นเมืองใหม่นะครับผมมาที่เมืองลาวาเพิ่งเปิดแผนที่เลย นะครับแล้วตอนแรกก็เดินทางมาจากคอกม้า มาตรงนี้ คือแบบเป็นเมืองที่ว้าวมากเลยแต่ว่าตอนแรกเมื่อวานผมไม่ได้อัดไว้นะครับก็ วันนี้ก็จะมาเล่นให้ดูสักนิดๆหน่อยๆเล็กน้อย เป็นเมืองที่แบบโอ้ มันแบบมันแปลกใหม่ดีนะแล้วก็ได้ไปทำการซื้อชุดมาเลยตอนแรกก็ทรหด ไปเยอะอยู่ไม่มีชุดไอ้กันความร้อนเนี่ย แล้วตัวเราก็จะไฟไหม้นะ แล้วผมก็วิ่งกินข้าวกินอะไรอยู่นั่นแหละ จนเข้าไปในเมืองตรงนู้นนะฮะ นี่เมืองอยู่ ตรงไหนวะ อ้าว น่าอยู่แถวนี้ เอาหายไปละ ไม่ยังเห็นอยู่เลย นั่นแหละครับเอาเป็นว่าตอนนี้เราก็จะไปทำชายแรกกันก่อนนะ ไปดูชายแรกกันครับ มาครับผมสำหรับชายแรก อะไรอ่ะ มันคืออะไรนี่ เป็นเหมือน เด้งขึ้นเด้งลงนะครับ ไอ้จังหวะที่เด้งขึ้น อ๋อประตูข้างบนก็จะเปิดเหรอ ดูเหมือนว่าจะขึ้นไม่ได้ตรงๆเลยไหม เฮ้ย ปีนไม่ได้แฮะ เฮ้ยนี่ไงขึ้นไม่ได้แล้ว แล้วเขียวๆนี่อะไรอะ ทำอะไรได้ไหม ปึ๊บโอ้ยเหมือนเราจะต้องกะจังหวะเข้าไปให้ดีนะ โอ้ยปิดเร็วจังอ่ะ เดี๋ยวมันมีวิธีไหม โอเคเข้าใจละ มันหยุดได้ ลงไปลงไป เอาละไอ้นี่มันโหลดไอ้นี่มันคูลดาวน์อยู่ นี่ครับเรียบร้อย เย้ สำหรับชายนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็สำหรับ quest ตอนนี้ นะครับผมก็จะมี ในต้องไปตาม ใครนะ เนี่ยไปที่ทางเหนือ ไอยูโนโบอะไรสักอย่างไปตามมาให้เหมือนคุณตาที่น่าจะเป็น คนที่แบบเก่าแก่ที่สุดในเมืองแห่ง ภูเขาไฟนะครับ เมืองลาวา ไอ้ที่มันเป็นแบบว่าตัวหินหินกันหลังเป็นหิน เดี๋ยวไว้ผมกลับเข้าเมืองผมจะพาไปสำรวจ นะครับผม อ๋อ มันคือสะพานฝั่งนู้นใช่ไหม ถ้างั้นก็ควรจะต้อง พังหินเหรอ หินอันนั้นเหรอ ใช้นี่ได้ไหมอ่ะ เนี่ย โอ้ย เอามันใช้ในที่นี้ไม่ได้เหรอ ใช่ไหม ไม่ใช่ละ
It is my pleasure.
แย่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  ไม่ได้ช่วยเลย เราจะผ่านไปฝั่งนู้นยังไงอ่ะ หรือว่าอันนี้เหรอ ไม่เห็นทำอะไรได้เลย มันควรจะยิงปืนสักอย่างได้นะ จริงๆผมน่าจะต้องไปเอายาพารา สักอย่างให้คุณตาก่อนเอ้ยไม่ใช่ยาแก้ปวด มันปวดหลังนะครับ ตอนแรกมันมีคนชี้ทางไปไอ้ร้านยาไม่ใช่ร้านยาสิ บ้าน อะไรสักอย่างซัมติงเนี่ยที่ดูเหมือนบอกว่ามียา แก้ปวดอยู่ที่นั่น ว่าแต่มันคือทางไหนนี่ นี่มันจะเป็นแถวนี้ โอ้ยอากาศมันทำให้ดูร้อนละอุ บรรยากาศ นี่ไงลุงคนนี้ เริ่มเอื่อมละอาแล้วถามหลายรอบนะฮะโอเคนั่นแหละนั่นแหละ ลองไปที่นั่น ของมากลุง ของมากนะ แล้วเราจะไปยังไงอะทีนี้ ที่เหมือนไอร้อนมันจะขึ้นมาจาก ข้างล่างหรือเปล่า ไม่น่าได้ไม่น่าดีไม่น่าดีอย่า ไม่เอาไม่อยากสู้ นี่ไอ้ปืนใหญ่นี้มันใช้ได้นะฮะเดี๋ยวเราลองไปกับปืนใหญ่นี้ดู ไป อยู่นี่ไว้ลิง3 2 1อ้าวแล้วทำไมหินมันไปแต่ตัวเราไม่ไปอ่ะ เรามีปืนใหญ่เต็มเลยมันใช้ยังไง โอ้ย ยิงกันเองไป ยิงไปยิงไป ยิงไปยิงไป ยิงหลังมันเอ้ยอย่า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  ไป เออ โอ้ยมันโดนลาวาไม่ตายด้วย โอ้
A few moments later.
อ้าวปีนขึ้นไปดิอ้าวเอาตายอีกแล้ว กลับมาเราที่ล้านแปดนะครับจากการแพ้ไอ้กิ้งก่านั่น อ่ะ โอเค <laughs> พูดไม่ทันขาดครับ โอ้พุ่งมาพุ่งมา โอ้ ตัวนู้นยังยิงมาอีก อ๋อ <laughs> มันปัดไงอ่ะ โอ้โห ไปทางไหนอ่ะ จริงๆไอ้ปืนนี้น่าใช้ได้นะผมขอดูวิธีการใช้อ่ะ เหมือน ต้องใช้นี่แหละถูกแล้วครับ ปึ๊บปล่อยออกไป ไอ้นี้เราก็จะ หันมันได้ ไม่ใช่อย่างนี้สิ ไม่ใช่การป่า อ่ะยิง โอเค มันต้องอย่างนี้ไอ้พวกแมลงไอ้พวกกิ้งก่าง่าว แล้วเสร็จแล้วอันนี้ยิงใครอะเพ ไป ฮะอันนี้ยิงใครได้ด้วยแหละ โอเค น่าจะได้เท่านี้แล้วทีนี้ไอ้สองตัวบาปนั่น จัดการ ธนูพังอีกแล้ว แล้วปรับ มุมกล้องเร็วแล้วมันเล็งยากจัง เขาหัวพี่ หัวพี่ มันจะไม่โดนหัวเลยไง เอ้ยทีเดียวตายแล้ว จริงมันต้องมีปืนใหญ่ใช่ไหม ไอ้นั่นหันมาไม่ได้เหรอ อันนู้นเหรอ อันนู้นน่าจะใช้ได้ น่ายิงไอ้พวกตัวบาปนั่นได้อึชะ ไปเลย ตายซะ ปัง เอาไปยิงไอ้สองตัวนั้นเจริญละ แล้วถ้าแหงนหน้าขึ้นล่ะแหงนได้อีกไหม ไปต่อเฮ้ยไม่เอาไม่ใช่อย่างงี้ไม่ใช่อย่างงี้ ใจเย็นนะพี่อย่ายิงนะพี่โอ้โห เอ้ยอย่าพึ่งครับ ขอกินข้าวก่อนเลยขอกินข้าวก่อนเลยอย่างงี้ขอกินข้าวเลย โอ้โหไม่ให้หายใจหายคอกันเลย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงขึ้นมาหน่อย อย่าโดนอย่าโดนอย่าโดน อย่าโดนอย่าโดนอย่าโดน อย่า โดน ขึ้นมาอีกทีฮึบ ไปต่อ ไม่สนใจแล้วเราไปยิงปืน วางไปก่อนหนึ่งทีเฮ้ยเฮ้ย เข้าไป อันนี้ยิงใครอะ ไม่โดนใครนะนี่ โอเคเลยอย่างงี้ อย่างงี้โอเคเลยครับผม ฮึบ ระเบิดหัวกะโหลกปะ แล้วเราสามารถทำงี้ได้ไหม ฮึบ แล้วผมยิง ปัง โอ้ยได้เว้ยได้ ครับผมได้ครับผม โอเคอย่างนี้รู้เรื่อง มีธนู เดี๋ยวนี้ค่อยคุยกันง่ายหน่อย นี่เตะทิ้ง เฮ้ยใจเย็นลูกพี่ลูกพี่ใจเย็นลูกพี่ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งเดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวได้รู้จักเดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวรู้จักไม่ต้องรีบร้อน รู้จักลิงก์เลยเดี๋ยวรู้จักลิงก์ ชายเด้งชายเด้งใกล้แล้วใกล้แล้ว ฮึด โอ้ เอ้ยนี่ไงมีคนอยู่อย่าบอกว่าไอ้นี่ต้องใช้นี้ระเบิดเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ต้องใช้นี้ โอเคโอเคเดี๋ยวช่วยเอง ไม่ได้ด้วยชิปเป่งแล้วครับผม เราต้องใช้อะไรอ่ะ ธนูอะไรอ่ะ ธนูระเบิดไม่ได้ด้วยทีนี้ วิธีระเบิด อันนี้ทำยังไง รู้แล้ว หรือว่าต้องใช้พวกที่ขุดไหม แล้วผมไม่มีที่ขุดสักอันเลย เอ๊ะทำไงเด อันนี้น่าจะเป็นไอคนนี่นะครับไอคนที่เราต้องมาหา เฮ้ยเจอนี่แน่เลยเขาล็อกเย้ โอ้ยโทษโทษโทษ ทำยังไงอะทีนี้ ไอ้นี่เหรอ ไอ้ปืนนั้นแน่เลย ไอ้ปืนนี้แน่เลย บอกทีว่าใช่ บอกทีว่าใช่ เอาหยุดไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรครับเราสำเร็จวิชาแล้ว ไป โอเคต้องใช้ปืนใหญ่นี่จริงๆฮะ เฮ้ยแล้วเขากางบาเรียเลยอะ เฮ้ยเผ่านี้มีพลัง ป้องกันด้วยเหรอ มาแล้วลูกจ๋า
Oh man, oh man, oh man, what am I gonna do?
โอ้ แม น
Monsters! They're here! They found me!
โอ้ยมีกล่องเต็มเลยอะไม่ใช่ monster บุ้ย
Huh? Huh.
นี่ไงยูโนโบ ก่อนอื่นเลย ขอดูก่อนพี่มีอะไร อ้าว
Hmm.
เผ่ามนุษย์เนี่ย เอ๊ะไม่ใช่ โกโร่ looking for มันก็นี่ไง ของพระเจ้านะ ขอบคุณดีใจที่เราช่วยเขานะ โกโร่อ๋อน่าจะเป็นคำลงท้ายของเผ่า นี่จะเป็น killer for bot นะครับผม แล้วก็ถูกโดนติดไว้ข้างใน ปิด cannon ฮะ use bot cannon ยากที่ใช้เหรอไม่รู้มาส่งนะ ใช่แล้วใช่แล้วไปวิ่งไป ไปแบบ cannonball มีของให้ด้วยอ่ะ cannonball ไปแล้วครับผม โอ้โห นี่คืออะไรอ่ะ You made you will not mine You should go to speak blue blue อะไรอะ Blue Do to collect your reward โอเคต้องไปหาไอ้ Blue Do นะครับผม ก่อนอื่นเลย แต่ผมชอบไอ้หมวก เผ่านี้มากเหมือนว่าเผ่าทำเหมืองนะ ทำไมเขาให้แต่ธนูน้ำแข็งอ่ะมันทำอะไรได้อ่ะ ไม่ถึงในเมืองนี้มันได้ใช้ได้เหรอ โอ้ยเก็บตังค์เก็บตังค์ โอ้ แล้วก็มีดาบ เออ มีดาบอันนี้42 damage เนาะ แล้วผมทิ้งดาบนี้แล้วกัน เก็บดาบยามา โอเค ใส่คอนี้ช่างมัน เอาไม่ใช่เดี๋ยวนี้ดาบ damage น้อยนี่หว่า ไปครับผม ไปกันต่อ ตอนนี้เราก็ได้ทำการกลับมาที่เมืองที่เรียบร้อยนะครับ แต่ดูซิ
Yeah. Hmm.
เราต้องไปหาปู่ก็ได้นะ นักท่องเที่ยวตัวเล็ก เนี่ย reward for you นะครับ หา ยากันไฟเหรอ3 อัน ลุงมาให้อะไรผมตอนนี้เนี่ย จารักเหรอ ไหนอะ เฮ้ยรูปปั้นเหรอ อันนี้เนี่ยเหมือนหัวโฮคางิ อ๋อไอตัวนี้ฮะ อย่าบอกว่านึกออก เอาแล้วความทรงจำกลับมา
Yeah, I think I'm finally getting the hang of controlling this divine beast.
เอ้ย
I tell you what, sure is a blast piloting a toy like this around.
100 ปี ที่แล้ว
Let those other champions know they better eat their gravel if they want to keep up with Daruk. Speaking of which, can you believe this view? Just look at all those delectable rocks sprinkled on those mountains. Mighty tasty.
เออ แต่มัน ก็สวยนะ
I may not know a whole lot about this Calamity Ganon thing,
แต่ลิงมันใส่ชุดนี้ อยู่ได้ไงวะเฮ้ย
but mark my words, I'll protect this land of ours to the death. Right, little guy?
โอ้ย หลังได้ผักลุง
<laughs> Hey, by the way, congrats on becoming the princess's appointed knight.
ดีด้วยที่
That's a really big deal,
เป็นไนท์ของพรินเซสนะ
protecting the king's daughter. <laughs> No pressure.
ไม่ได้กดดันนะ
Seriously, though, the princess is a strong personality. So strong, she can't quite see the range for the peaks. Remember that, and you'll be fine.
จำไว้นะ
Huh? What the?
จำไว้ให้ดีนะ อะไรเนี่ย เหมือนตอนนั้นก็คุม Divine Beast ได้อยู่แล้ว Shit
Ah!
โอ้
All right, so what was I saying? That was a little strange. As far as I know, Death Mountain has been quiet for decades.
Dead Mountain เหรอภูเขาไฟมันยังไหลอยู่เลยแมก มานะ
But if the mountain is shivering enough to send down a bunch of boulders that size, then never mind. Forget I said anything.
อ๋อไม่ใช่ลูกนั้นลูกนี้ เอ้ย เพลงมาเลย โอ้ย เข้าชานนึกออก อ๋อปวดหลังแล้วลุง คืออะไรอ่ะ อันนี้คือต้องไปจัดการ Divine Beast อ่ะ Gonna head to the Bridge of Eldin ให้ go to challenge อ่าฮะ คือไม่มีใครสู้ Divine Beast ได้เลย ถึงมือต้องถึงมือเราสินะ เนี่ยแล้ว part นี้เราก็จะพา ทัวร์ กันก่อน ทัวร์หมู่บ้านนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น อะไรอะ ฮะมีที่เล่น XO ด้วยลุง มีที่นอนใช่ไหมมันนอนในบนหินกันนะครับ ไอ้เผ่านี้ มีขวดเหล้าเต็มเลย ขวดน้ำหรือเปล่า ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ แต่ว่าถือเป็นหมู่บ้านที่แปลกใหม่ดี ปกติเราเล่น Zelda ตั้งแต่เริ่มต้นมันก็ไม่ใช่ภาพนี้เนาะ ให้ผมลงไปข้างล่างหน่อย อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นโรงแรมทำนองนั้น นี่ขโมยตังค์หน้าโรงแรม แต่จริงอยากได้หมวก เอ้ย ชุดมันกลับมาขายแล้วอ่ะ นี่ครับ เราต้องมาซื้อชุดกันไฟที่นี่ ตอนแรกก็สะบักสะบอมหมดมาถึง แต่จริงๆอยากได้หมวกมากเลยนะ มันดูแบบว่า รู้สึกหมวกจะ 2,000 นะ มันดูเป็นอะไรที่แบบว่าหายากอะ ขายของให้ได้แล้วกัน ขายของให้ถึงแล้วซื้อหมวกดีกว่า เฮ้ย นี่ไงพวกแร่ที่เก็บมาได้นะฮะ เอา260 ไป น่าจะถึงแล้ว 2,000 ถึงแล้ว ไล่ตา โอ้โห 25 เหรียญเขามาก เฮ้ย มันมีแร่โอปอลด้วยนี่นี่ไง มีแร่เต็มเลย โอ้ไอพวกนี้ไม่แพงนะฮะ แล้วเราไปขายอันแพงละ Luminous Stone อะไรสักเท่านี้ ว้าว ไอแร่นี่ขายรวยเลย ไอฟันเนี่ย 3 บาท โอ้โห หัวใจ 20 บาท โหมาก ไอพวกนี้ก็ไม่น่าได้ใช้เลยนะ แต่ว่าเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ไปซื้อหมวกกัน 2,000 ครับผม จะไป นี่เป็นเหมือนว่าหมวกซามูไรซามูไรหน่อยๆ นี่ เท่านี้ก็ชุดกันไฟครบชุดละ แฟชั่นชุดกันไฟนะ แบบคล้ายๆนักรบ คล้ายๆแบบว่าชุดเกราะซามูไรหน่อยๆ เป็นดาบกัน แล้วก็จะเป็นพวกแบบว่าขาย ของกินด้วย นี่ก็จะเป็นร้านขายพวกน้ำยาธนู นี่เป็นน้ำยาอะไร เดี๋ยวลองเอาสักสองอันนะ มันคืออะไรนี่ Made from several type species What มันทำอะไรได้ฮะ กินไม่ได้เลย โอเคสำหรับ part นี้คงจะมีเท่านี้นะครับผม เอาเดี๋ยวผมไปล้มบอสใน part หน้าแล้วก็กลับมาเล่นกันเนาะ ส่วนนี้ไปแล้วครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ บ๊ายบายครับ